อ่าสวัสดีค่ะนั่งลงค่ะ อ่าวันนี้นะคะคุณครูมีเกมนะคะ อ่าเข้าไป Google แล้วไปที่ไหนต่อ พิมพ์ว่าอ่าค่ะฮูดนะคะเราจะไปตอบคำถามนะคะ ในโปรแกรมตัวนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูเข้าไป อ่าเมื่อนักเรียนเข้าแล้วนะคะมันจะมีรหัสเนาะนักเรียนเข้าไปนะคะแล้วก็พิมพ์ชื่อนะคะชื่อเล่นก็ได้นะคะ พิมพ์ชื่อเล่นเข้ามาเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เข้าได้ไหมคะ เทียนล่ะ อ่ะของเทียนมา
อีกแล้ว
อ่ะรอเพื่อนก่อนนะคะ
เน็ตไม่มี
อ่ะเริ่มค่ะ ไปแล้วนะ อ่านโจทย์ดีๆนะคะ ระดับภาษาแบ่งออกเป็นกี่ระดับ เร็ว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  ตึงตึงตึง ฟาด ถูกทุกคนเลยเหรอ สุดยอด อ่ะมาดูใครได้คะแนนเยอะสุดเป้าใครเนี่ย พี่เจ้าป้าดหนึ่งพันอ่ะพี่เพียวลงมานะคะพี่ต้อม พี่ออมแล้วก็พี่ออมสินนะคะ อ่ะ ไปกันต่อ นี่เธอกินข้าวหรือยังอะประโยคนี้ เป็นอะไร ภาษาใด สิบสี่ค่ะ เรียนเชิญประธานประจำ ที่แท่นประรำพิธีเรียนเชิญประโยคนี้เป็นภาษาระดับใด อ่าต้อมมาอันดับหนึ่งเลยนะคะข้อนี้นะคะเป็นพี่เพียวออมสินเจ้าแล้วก็พี่ออมนะคะ อ่าไปกันต่อ ครูคะหนูไม่เข้าใจการบ้านข้อนี้เลยค่ะครูช่วย อ่าหนูอยากให้ครูช่วยอธิบายให้หนูอีกครั้งได้ไหมคะ เป็นประโยคนี้เป็นภาษาใด ตอบอะไร
อ้าวจบแล้ว
เอา ถึงถึงห้ามีห้าข้อนะคะที่หนึ่งคือใคร
อ๋อ
ที่สอง
ต่อ
ตองที่สาม
พิมพ์
พิมพ์โอเคนะคะอ่ะ มาสามคนนี้มารับรางวัลนะคะ โอเคนะคะ อ่ะ ห้าข้อไปเรียบร้อยนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับเกมนี้คนที่ตอบคำถาม ได้คะแนนเยอะที่สุดนะคะ แสดงว่า มีความรู้เรื่อง เรื่องอะไร ระดับภาษานะอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระดับภาษากันนะคะระดับภาษาแบ่งออกเป็นกี่ระดับ อ่าตอบถูกไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมคะมีใครรู้บ้างว่ามีอะไรบ้าง
ระดับพิธีการ ทางการกึ่งทางการ
อะไรบ้างนะ ภาษาพูด กันเอง อะไรอีก
พิธีการ ทางการ
อ่ะ มา อ่าระดับภาษา แบ่งออกเป็น ห้าระดับอ่ะมาพี่ออมมา พี่ออมมาค่ะ อ่าอันดับแรกเลยนะคะเป็นภาษาระดับ กันเองนะคะต่อไปด้วยอะไรคะใครรู้บ้าง ไม่เป็นทางการอ่ะพี่ตั๊กไปติดค่ะ ข้างๆกัน อืม อ่ะไม่เป็นทางการแล้วอะไร อ่ากึ่งทางการอ่ะมาพี่พอเพียง กึ่งทางการแล้วอะไร อ่าทางการนั่นเองนะคะ อ่าพี่ปองมา เนี่ย ทำไมมันเรียงไม่ตรงกัน สายตาเอียงใช่ไหม อ่าและระดับสุดท้ายคือ อ่าพิธีการนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่านะคะระดับภาษาแต่ละระดับนั้น นะคะอ่ะพี่สุดารัตน์มาค่ะ ภาษาแต่ละระดับนั้นนะคะมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อ่ะ นี่สิ่งที่เราจะเรียนรู้วันนี้นะคะ อ่าระดับภาษานะคะระดับของภาษามาดูความหมายก่อนนะคะระดับของภาษาหมายถึงอะไรคะ
รูปแบบการใช้ภาษาที่มีความลดหลั่นของถ้อยคำตามโอกาส กาลเทศะ และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เช่น การใช้คำนามว่า ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้า กระผม ดิฉัน คำที่ใช้แทนตัวผู้พูดเหล่านี้แสดงถึงระดับของภาษาว่ามีความแตกต่างกัน ถึงแม้ผู้ใช้ภาษาจะเป็นบุคคลเดียวกัน
อ่านะคะระดับภาษาก็คือรูปแบบการใช้ภาษานะคะมีการลดหลั่นกันไปตามโอกาสนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าเวลานักเรียนคุยกับเพื่อนใช่ไหมคะนักเรียนก็จะใช้สรรพนาม เหมือนที่ใช้กับครูไหม ไม่นะคะคุยกับเพื่อนแทนตัวเองว่าอะไร อุ้ย แสดงว่าเป็นภาษาระดับไหนคุยกับเพื่อน อ่ากันเองใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเวลาคุยกับคุณครูใช้ภาษาไหนกันเองได้ไหม ต้องใช้คำอะไรภาษาไหน อ่าไม่เป็นทางการนะคะก็คือจะมีความสุภาพขึ้นมาหน่อยนะคะเพราะเพราะเวลานักเรียนคุยกับเพื่อนเนาะคุณครูก็จะเห็นว่าโอ้นักเรียนสนิทกันมากนะคะแล้วก็จะคุยกันแบบ สุดยอดเลยสนิทกันเลยนะคะกันเองสุดๆนะคะอ่ะก็จะมีระดับภาษาที่ลดหลั่นกันไปนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูนะคะระดับภาษาไทยนะคะมีการแบ่งเป็นห้าระดับนะคะก็หนึ่งก็คือ อ่าพิธีการสูงสุดเลยสอง อ่าลดหลั่นกันมาเป็นทางการและสาม กึ่งทางการและสี่ อ่าและห้า กันเองนะคะอ่ามาดูพิธีการพิธีการนะคะก็คือใช้สื่อสารในที่ประชุมนะคะไม่มีการโต้ตอบนะคะเช่นพวกอ่าเวลาเรา นักเรียนเคยเวลาเราอยู่ในพิธีการเช่นไหว้ครูอย่างเงี้ย นะคะก็จะเป็นพิธีการเนาะก็จะมีคุณครูส้มใช่ไหมคะอ่าที่เป็นพิธีกรแล้วก็จะพูดนักเรียนจะเห็นว่าภาษาที่ครูส้มพูดจะเป็นพิธีการมากนะคะอ่ะอันนี้ เป็นระดับภาษาพิธีการนะคะสอง ทางการนะคะ อันนี้นักเรียนจะเจอนะคะในหนังสือทางราชการต่อไป กึ่งทางการคล้ายกับภาษาทางการนะคะแต่ลดการที่ใช้ภาษาทางการลดลงมาหน่อยนะคะอาจจะมีภาษา ที่เป็นสุภาพ เข้าไปแทรกแซงอยู่ในกึ่งทางการด้วยนะคะอันนี้จะเป็นประชุมย่อยนะคะเช่นนักเรียนประชุมกันเหมือนประชุมสภาอะไรอย่างเงี้ยก็ประชุมย่อยๆของนักเรียนนะคะนักเรียนก็จะใช้ภาษาระดับนี้นะคะและสี่ไม่เป็นทางการนะคะอันนี้ก็คือพูดคุยระหว่าง สี่ถึงห้า คนนะคะอยู่ในที่สาธารณะ นะคะเช่นนักเรียนออกไปเที่ยวตลาด นะคะไปเจอเพื่อนต่างโรงเรียน เราก็จะไม่สนิทใจใช่ไหมคะอ่าไม่ได้สนิทขนาดนั้นเราก็จะพูดหรือสนทนากันในระดับอะไรคะ ไม่เป็นทางการหรือการพูดคุยกับคุณครูแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไป ลำดับที่ห้านะคะก็เป็น อ่ากันเองใช้กับครอบครัวหรือเพื่อนสนิทกันครูเชื่อว่า ภาษาระดับนี้นักเรียนใช้ บ่อยที่สุดใช่หรือไม่ อ่าใช่นะคะอ่าจบลงไปแล้วนะคะอ่ะทีนี้คุณครูก็จะเป็นตารางแบ่งมาให้ดูนะคะ อ่าทั้งพิธีการทางการกึ่งทางการนะคะมองเห็นไหมคะ อ่าและไม่เป็นทางการกันเองนะคะซึ่งลักษณะแบ่งย่อยให้นักเรียนได้ ดูแล้วนะคะต่อไปนะจะให้นักเรียนนะคะทำใบงานเกี่ยวกับลักษณะของภาษาให้นักเรียนแยกออกมานะคะ ภาษาระดับ ที่เป็นกันเองมีลักษณะอย่างไรนะคะไม่เป็นทางการเป็นลักษณะอย่างไรให้นักเรียนเขียนมานะคะคุณครูให้เวลาสิบนาที ต่อไปคุณครูจะแบ่งกลุ่มให้นะคะ ให้เป็นงานกลุ่มนะคะให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์นะคะภาษา นะคะคุณครูจะมีอุปกรณ์ให้นะคะ อยู่ในกล่องนี้ นะคะ แต่ละกลุ่มก็จะได้ไปนะคะมีข้อความนะคะและให้นักเรียนช่วยกันนะคะแยกนะคะหรือวิเคราะห์ข้อความที่คุณครูให้นะคะ ออกมาว่า ข้อความนี้เป็น ระดับกันเองไหม ไม่เป็นทางการไหมกึ่งทางการไหมทางการไหมหรือพิธีการไหมนะคะจะมีกระดาษบู๊บให้นะคะหมายถึงผลงานของนักเรียนสามารถนะคะออกแบบเอง ยังไงก็ได้นะคะอ่ะกระดาษตัวนี้ คุณครูมีให้นะคะทุกกลุ่มนะคะแต่ละกลุ่มก็ไม่เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นหัวข้อให้นักเรียนเขียนเอาเองหัวข้อคืออะไรคะวันนี้เรียนเรื่องอะไร โอเคค่ะระดับภาษานะคะเรียนก็ตัดมีกรรไกรให้นะคะค่อยตัดแล้วก็ ติดเอานะ อ่ะกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวกลุ่มพี่ออมให้เป็นกลุ่มสองอ่ะมารับอุปกรณ์ อ่ะกลุ่มสาม แต่ละกลุ่มนะคะ จะได้ ข้อความไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะลอกกันไม่ได้นะคะจะลอกกันไม่ได้อ่ะ อ่ะเคลียร์เคลียร์เคลียร์อุปกรณ์ออกจากโต๊ะนะคะ นักเรียนจะทำเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะคะหัวข้อนักเรียนจะอยู่ตรงข้างบนอยู่ตรงกลางหรืออยู่ส่วนไหนก็ได้แล้วแต่ออกแบบเองเลยนะคะ
เอาคำนี้แล้วก็มาติดในนี้แล้วค่ะ
เขียนเอาค่ะแยกแล้วก็เขียนเอาเลยใช่ใช่ อืม
ไปจัดไปจัดไป กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งต้อง
อ่ะตั้งชื่อกลุ่มด้วยนะคะกลุ่มหนึ่งชื่ออะไรขอเป็น วรรณคดีไทยนะคะ อ่าวรรณคดีไทย อ่ะครูจะจับเวลาแล้วนะ ยี่สิบนาที ของานเสร็จ นะคะ อะไรนะคะแล้วแต่หนูจะติดข้างบนหรือตรงกลางแยกออกกันแล้วแต่
เป็นหัวข้อใช่ไหมเป็นทำเป็น mind mapping ได้ใช่ไหม
ได้เลยได้เลยมันไม่ปิ้งหนูก็อาจจะแยกออกตรงนี้กันเองข้อความเป็นกันเองเป็นยังไง
แสดงว่าเราต้องตัดอันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ชอบมากอ้าว เขียนเลยค่ะกลุ่มสาม กลุ่มสามกลุ่มที่สามแล้วก็ชื่อกลุ่มตามหลังเลยค่ะ
เออ ไม่เอา
หัวข้อไว้ตรงไหน
ตรงกลางกลาง
แบ่งไว้เลยจะได้อันนี้ได้
โบติดเลยตรงนี้ก็ได้ ได้
อ๋ออันนี้กันเอง
เอออ่ะ
กระเป๋าใบนี้เป็นของคุณ
มากลุ่มแรกที่จะออกมานำเสนอ ได้แก่ ได้แก่ พี่ตั๊ดละกันฐานะที่วันนี้หล่อที่สุดในห้อง จับได้กลุ่มตัวเองเนาะ
อย่าบอกว่า
อ่ะกลุ่มแรกที่จะออกมานำเสนอนะคะกลุ่มหนึ่ง <laughs> เออครูว่าแล้ว อ่ะมา เพื่อนๆนั่งที่นะคะอ่ะรอฟังอ่านั่งดูด้วยนะคะเพื่อนำเสนออะไรถูกต้องหรือไม่นักเรียนดูนะ อ่ะให้คะแนนแต่ละกลุ่มด้วยนะถ้าไม่สนใจคุณครูก็หักคะแนนนะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อได้ อ่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มที่หนึ่งวันนี้จะออกมานำเสนอ เรื่องระดับภาษา
<laughs>
ระดับทางการ ในทางการนี้โรงเรียนบ้านหนองเหล็กขอแจ้งหยุดเรียนหนึ่งวันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราค
คม
ม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากคณะครูทุกท่านเข้า รับการอบรม
อืม
ต่อไป ระดับไม่เป็นทางการ วันนี้เราไม่ค่อยสบาย เธอช่วยไปส่งเราที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหม ระดับกันเอง เฮ้ย ระวังหน่อยสิ เดี๋ยวน้ำก็หกหมดหรอก
อืม
ระดับพิธีการ เนื่องในวโรวโรกาสอันมหามงคลที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเจริญพระชนมพรรพระราชพรรษา หกรอบ ปวงประชาชาวไทยขอน้อมเกล้าถวายพระพรชัย ขอบคุณค่ะ
อ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ่ะ อ่ะต่อไปกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองให้กลุ่มที่สองจับ เอออันนี้กลุ่มที่สาม
จับตัวเอง
กลุ่มสามค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่สามกลุ่มรามเกียรติ์ค่ะ ระดับภาษามีทั้งหมด ห้า ระดับ หนึ่ง พิธีการ เรียนท่านผู้มีเกียรติ ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดกิจกรรม วันวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สอง ทางการการป้องกันโรคระบาดที่ติดต่อทางเดินหายใจ คือการใช้หน้ากากอนามัยและหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แออัด สาม กึ่งทางการสุนัขเป็นสัตว์ที่รักเจ้าของดังนั้นมันจะรับรู้ความรู้สึกเจ้าของได้ สี่ ไม่เป็นทางการคุณครูคะ ช่วยหนูติวข้อสอบ O-NET ภาษาไทยหน่อยค่ะ กันเอง ว้าว ชุดเดรสชุดนี้สวยเป๊ะเวอร์ฉัน เอฟ ให้หนำใจไปเลย
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่าปรบมือให้กลุ่มสามนะคะอ่ะเสียงดังฟังชัดนะคะ โอเคถูกต้องอ่ะติดไว้ อ่ะ กลุ่มสุดท้ายคงไม่ต้องจับฉลากเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ระดับไม่เป็นทางการ ทราบไหมครับว่าสตรอเบอรี่นี้คือผลไม้เพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง สามกึ่งทางการกระเป๋าใบนี้เป็นของคุณใช่ไหมครับ
อืม
ตอนทำอะไรบ้าง
ข้อสี่ทางการ สอง ในวันจันทร์ ในวันจันทร์ยี่สิบมกราคมสองพันห้า
มกราคมอ่านให้ครบค่ะ
มกราคม สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ผมครับ
ครบแล้วสามกลุ่มนะคะอ่าเท่าที่คุณครูดูนะ อ่าหลายหลายกลุ่มนะคะก็วิเคราะห์ถูกต้องนะคะอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าเดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นนะคะ สรุปแล้วนะคะสรุปแล้วระดับภาษาแบ่งออกเป็นกี่ระดับ เท่าไหร่คะ หนึ่งคือ อ่าภาษากันเองหรือภาษาพูดสอง สาม สี่ ห้า อ่าภาษาไหนที่สูงสุดลูก อ่าพิธีการนั่นเองนะคะอ่าทีนี้คุณครูมีข้อสอบ O-NET นะคะมาให้พวกเราลองทำดูเนาะอ่าเรื่องนี้มีอยู่ในข้อสอบ O-NET ด้วยนะคะ เขาถามว่าข้อความสองข้อใดใช้ภาษาเดี๋ยวจะให้ตอบเป็นกลุ่มนะให้ช่วยกันคิดนะ ใช้ภาษาระดับปากระดับปากคือระดับไหนลูก อ่าถูกต้องกันเอง พร้อมยัง อ่ะช่วยกันคิดจะถามว่ากลุ่มหนึ่งตอบอะไรกลุ่มสองตอบอะไร นักเรียนต้องเลือกกี่ข้อลูก อ่าสองข้อค่ะ พร้อมยัง หมดเวลา กลุ่มหนึ่งตอบอะไรลูก อ่าโจทย์ยังไม่จบ ตักติ๊กตักติ๊กตัก กลุ่มสองได้ยังพร้อมตอบกลุ่มหนึ่งตอบ
ตอบสามกับ
สามกับ
อะไร
เอาเร็วๆ
นะคะขออ่านอีกรอบ
อ่ะอ่านอีกรอบ ยากไหม
ข้อ สามกับข้อสี่
ข้อสามกับข้อสี่ อ่ะกลุ่มสองค่ะ ข้อหนึ่งกับข้อสาม กลุ่มสามค่ะ หนึ่งกับสาม อะไร อ่านผิด เปลี่ยนไหม
อืมก็เป็น ค่ะ
เปลี่ยนเป็น
ข้อหนึ่ง
หนึ่งกับสาม หนึ่งกับอะไร หนึ่งกับสาม อ่ะทุกกลุ่มตอบเหมือนกันหมดเลยหนึ่งกับ สาม เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง อ่ะปรบมือตัวเองหน่อย ทำไมเก่งแท้นะคะอ่ะจะเห็นได้ว่าข้อหนึ่งอะไรเจอคำว่าอะไรคะ อ่าคนเรากับข้อสามเจอคำว่า
มัวเมา
เน่ข้อสาม อ่าไม่ใช่ไม่เออเอาไปใช้แล้วไม่ใช่อย่างเงี้ยคำว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะเป็น ภาษาระดับปากนั่นเองนะคะอ่าวันนี้ เสร็จสิ้นกระบวนการนะคะนักเรียนสามารถตอบคำถามได้นะคะถูกต้องด้วยเก่งมากนะคะหวังว่า O-NET ปีนี้นักเรียนจะ เป็นยังไง ได้คะแนนเยอะๆนะคะสอบได้นะคะอ่ายากไหมเรื่องนี้ อ่าไม่ค่อยยากนะคะนักเรียนสามารถ แบ่งแยกได้นะคะว่าอะไรเป็น ภาษาระดับใดนะคะอ่ะ วันนี้มีการบ้านให้ทำนะคะอันนี้เอามาส่งในวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เนาะ อ่าเก็บใบงานชิ้นที่หนึ่งให้คุณครูด้วยนะคะ ใส่ไปในกล่องของตัวเองเลย อ่ะใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน ใส่ในกล่อง อ่ะวันนี้พบกันแค่นี้ค่ะชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่ ค่ะ อ่ะเก็บงานให้คุณครูด้วย